เอาพระมาร่วมด้วยครับ ช่วยกันหลอกประชาชนหรือเปล่าพระนะพระกับพระดังเลยครับ พระระดับตำนานเลยครับผมไม่รู้ว่าเวลาเชิญนิมนต์ไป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 เชียร์สินค้าเนี่ยไปชวนคนมาลงทุนเนี่ย นะครับจ่ายเท่าไหร่ผมว่าน่าจะเป็นล้านนะพระด้วยครับ เดี๋ยวผมดูก่อนอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวดูนะผมจะนิมนต์ไปพบพนักงานสอบสวนนะ เนี่ยพระระดับเจ้าคุณเนี่ย กูไม่ปล่อยไว้หรอก นะก็เพราะอะไรเพราะคุณเป็นพระนะใครจะไปคิดว่าคุณจะไปหลอกลวงประชาชนนะเพราะบวชแล้วนับถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะแล้วดันไปบอกว่าอะไร ถ้าอยากรวยแบบข้ามคืนนะ นะต้องบริษัทนี้เลยนะ นะคุณเป็นพระระดับเจ้าคุณแล้วเป็นพระดังเลยครับออกทีวีบ่อยอะไรต่อยนะ ก็คุณไปพูดอย่างนั้นน่ะคุณควรจะต้องถูกดำเนินคดีไหมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อน จะบอกได้เลยว่ากูไม่ปล่อยไว้แล้วพระเพลอเนี่ยผ้าเหลืองกระจายอ่ะ นะผ้าเหลืองกระจายกูไม่ปล่อยแล้วครับเป็นพระเป็นเจ้านะถึงแม้จะมีพระบางรูปมาเชียร์บอกโอ้เขาไม่ผิดหรอกครับ นะครับมันเหมาะสมให้เราเป็นพระไปเชียร์โอ้ยมาทำงานบริษัทนี้เลยครับวันเดียวกลายเป็นเศรษฐีกลายเป็นเศรษฐีหากลัวจะกลายเป็นศพไปสิ หลายคนฆ่าตัวตายบ้างพยายามบ้างบางคนซึมเศร้าอ่ะ นะ เออมาเสียสองแสนห้าแล้วแม่งไม่ได้อะไรเลยหมดตัวแหละแม่งจะกลายเป็นศพ ไม่ได้กลายเป็นเศรษฐีแล้วพระเนี่ยระวังนะบาปนะผมว่านะ นะผมว่ามันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็ไม่ปล่อยไว้ละพวกไอ้บอสพระบอสอะไรต่างเนี่ย นะไม่ไหวแล้วครับ นะ เออกูเองกูไม่เห็นด้วยไม่รู้ว่าใครแม่งจะอะไรไม่รู้แต่กูเห็นว่าแม่งไม่ถูกต้องอ่ะ ผู้เสียหายเหมือนคิดเหมือนพี่เดไหมล่ะ นะ ไม่ปล่อยไว้หรอก เออนะครับ อืมเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจตำรวจครับ อ่ะมันอาจจะมีคนมาติดต่อวิ่งเต้นมาเคลียร์นะครับ เออนายครับไม่ต้องออกหมายจับได้ไหมครับเออนะครับผมอยากจะขอเข้าไปพบเองนะครับผมไม่อยากออกหมายจับได้ไหมเคลียร์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมึงทำอะไรไม่ได้หรอกถึงแม้ได้ข่าวว่ามีตำรวจใหญ่ระดับนายพลอยู่ซึ่งผมก็รู้ว่าชื่ออะไร นะก็นายพลคนนี้ก็นายพลที่เกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันเนี่ย นะนะครับนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครจริงเท็จยังไงมันไม่มีหลักฐานนะเขาบอกขนาดนะบอสกันแถลงข่าวมีตำรวจสามนายสน.ลาดพร้าวเนี่ยไปนั่งดูแลความปลอดภัยจริงหรือเปล่าเขาบอกว่านายสั่งมานายคนนี้นายระดับนายพล นะนะครับเป็นระดับนายพลอยู่เขารู้กันหมดนะคือวงการตำรวจแม่งแค่ใครสีเทาสีดำสีขาวเขารู้หมดแต่ผมก็รู้ สีดำนี่เดินมาแล้วก็รู้เลยแม่งทะมึนมาเลยสีเทามันก็ดูอาการมันจะออกอ่ะ คนสีเทาจะคบคนเทาๆนะครับเช่นร้องเพลงกับเจ้าของเว็บไซต์เว็บพนันถ่ายรูปคู่กับใครเจ้าของบ่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้พวกสีเทาฉลองปริญญาอะไรต่ออะไรต่างๆกัน นะครับอย่างของผมนี่ผมไม่มีสีเทาครับไม่รับเงินสดไม่รับบริจาครับแต่วาย นะสำนักงานนี่แม่งก็มีตะวายแดกกันตะวายเนี่ยแหละครับ นะเพราะเราเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแต่ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบาย นะครับนะเดี๋ยวกูอาทิตย์หน้าเนี่ยก็อาจจะต้องไป เอ่อไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับนะบอสพระหน่อย นะครับบางคนก็เรียกว่าบอสเจหรือไงเรียกบอสอะไรอ่ะ นะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องจริงครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาก็สอบสวนและเรียบร้อยนะครับนะครับเดี๋ยวก็ดูนะว่าเขาจะแจ้งข้อหาวันนี้ไหมหรือว่า จะรวบรวมหลักฐานแล้วไปยื่นคำร้องขอศาลออกหมายจับ ก็ทำได้นะครับนะครับนะจุกรู นะครับนะเดี๋ยวจะนิมนต์ไปให้ปากคำครับนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าใช้ความดังอย่าใช้ความเป็นพระ นะไปมีส่วนร่วม นะครับในการหลอกลวงประชาชนกูบอกไว้แค่นี้กูไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ นะเอ่อได้ข่าวว่าไปงานตอนนี้ไปไง นะทัศนศึกษาอยู่ญี่ปุ่นนะ นะครับได้ข่าวนะผมก็เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมานะ นะครับพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยไหวนะครับพอมียศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาก็เปลี่ยนเป็นอะไร นะเปลี่ยนเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไป นะเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทขายตรงไปโอ้พอพอพออะไรพอดังขึ้นมาพระนะฮะออกทีวีออกอะไรใหญ่คนเคารพนับถือก็เปลี่ยนไปแล้วพรีเซนเตอร์บริษัทขายตรงต่อไปก็เป็นพรีเซนเตอร์บริษัทแชร์ลูกโซ่ <laughs> แต่แล้วต่อไปก็ติดคุก ไม่มีกฎหมายยกเว้นนะ พระนะครับ นะบอสเจ บอสเจไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะครับไม่ใช่ว่าคุณเป็นพระใส่ใส่สบงใส่อะไรจีวรแล้วจะรอดนะครับไปดูคดีเงินทอนวัดครับเจ้าวาดวัดดังๆก็ติดคุกกันหมดนะครับ นะครับถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ไม่ปล่อยไว้ โดยเฉพาะกูเนี่ยไม่ปล่อยหรอกแม้กระทั่งพระกูก็ไม่ปล่อยเพราะว่ากูถือว่า ไม่ควรใช้ความเป็นพระไม่ควรใช้ความดัง นะ ไปมีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนหรือไม่อย่างไรไม่ปล่อยไว้แล้วครับ ถึงแม้จะมีพระดังๆมาเชียร์อยู่นะหรือจะมีป้าประตูน้ำเชียร์กูก็ไม่สนใจหรอก และใครระวังนะครับถ้าป้าประตูน้ำเชียร์ใครนะส่วนใหญ่นะจะนอนคุกนะ นะก็ฝากบอสกันนะครับ อย่าให้ป้าประตูน้ำแกเชียร์บ่อยพอเชียร์ไปเชียร์มาเนี่ยศาลจะไม่ค่อยให้ประกันตัวนะแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยแกก็เชียร์เป็นคนดีนะครับดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ตอนนี้เป็นไงนอนคุก นะครับ พอหลังจากแจ้งข้อหาอะไรเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นเรื่องมาตรการในการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ หลายคนถามว่าบริษัทนี้จะดำเนินการต่อไปได้ไหมไม่ได้ครับ พอถูกดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่แล้วนะครับในกฎหมายแชร์ลูกโซ่เนี่ย ถ้าคุณยังฝ่าฝืนไม่ปิดกิจการนะครับโดนปรับอีกวันละหมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูนะมาตราสิบสองนะ นะครับเดี๋ยวผมดูนะครับขออนุญาตนะเพราะผมเคยเป็นทนายความ นะ นะครับ คดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนมีประสบการณ์ เคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนนะครับ นะเดี๋ยวนะอืม มาตราสิบสองพรกกู้ยืมเงิน อ่านะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ นะครับ มาตราสิบสองถ้าผู้ใดกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่อง แชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีนะขั้นต่ำห้าปีสูงสุดสิบปีปรับตั้งแต่ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านบาท และปรับอีกไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนกฎหมายอยู่ นะครับนะมาตราสิบสองนะเนี่ยพี่เดแม่งของแท้เลยเพราะนั้นผู้เสียหายต้องติดตามเพจพี่เดเพจเดียวพอแล้ว กูเนี่ยของแท้เลยอ่ะ นะอ่านะของแท้เลยเนี่ยเนี่ยตามเพจพี่เดไว้ นะแล้วจะสบายใจไม่ต้องไปตกใจ นะครับ นะ นะช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับมีอะไรติดตามเพจพี่เดไว้ของแท้ ของแท้ นะครับ นะครับอืมแวะมาเยี่ยมพี่เดก็ถือไวน์มาคนละขวด นะไม่ใช่เดินกันมาตัวเปล่าตัวปลิวเลยนะนะครับนะเพราะสัญลักษณ์พี่เดก็คือต้องไวน์ นะครับยิ่งขวดละแสนยิ่งดีเลยนะครับนะ นะครับมาตราสิบสองนะปรับวันละหนึ่งบาทเพราะนั้นพอแจ้งข้อหาแล้วมันยังไม่ปิดบริษัทโดนปรับเป็นรายวันน่ะเหมือนก่อสร้างก่อสร้างผิดกฎหมายแล้วก็เขาเขาสั่งให้ทุบไม่ทุบอ่ะก็โดนปรับทุกวันครับนะครับนะนะฮะ และพอหลังจากนั้นครับ โดนคดีฟอกเงินครับ มาตราหกสิบกฎหมายฟอกเงิน อ่านะครับเดี๋ยวดูนะ นะครับเดี๋ยวดูนะ เอ่อนะครับ อืม ฟอกเงินก็ติดคุกสิบปีนะครับอ่าปรับ สองแสน บาทอายัดทรัพย์สินต่างๆนะครับนะนะครับอืม นะครับเดี๋ยวดูนะ มาตราหกสิบ อ่านะครับเดี๋ยวดูนะฮะ อืม อืม นะครับอ่านะฮะดูนะครับดูนะครับ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ เดี๋ยวโดนกฎหมายฟอกเงินตามมาครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วงครับรับรองครับ นะ จะทำให้จนเหมือนขอทานเลยคำพูดของพลตำรวจโทสมหมายอดีต ผู้บัญชาการตำรวจ คดียาเสพติดเขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกยาเสพติดมิจฉาชีพฉ้อโกงประชาชนเนี่ยไปหลอกเงินคนจนมาพอหลอกเงินคนจนมาแล้วก็เอาเงินไปซื้อทรัพย์สินซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อนาฬิกาแล้วก็มาอวดคนจนพวกนี้แหละครับเขาบอกว่าอะไร จะทำให้จนเป็นขอทานเลยครับ เนี่ยจะทำให้จนเป็นขอทานครับ เออเดี๋ยวสักครู่นะอืมไม่ต้องห่วงครับตำรวจประเทศไทยสคบสสคกระทรวงการคลัง นะครับแล้วก็อย.นะครับจะทำให้พวกนี้จนเป็นขอทาน จุกรู นะครับบางคนบอกออกมาก็รวยก็แสดงว่าเงินมันก็ซุกซ่อนไว้ดิ ก็เป็นหน้าที่กับปปงก็ต้องไปตามยึดมา เออนะครับอืม นะครับนะนะครับรวยแบบก้าวกระโดดนะครับอยู่ดีๆก็รวยมาเออนะครับโอ้โห เข้าไปดูในอินสตาแกรมไปอะไรโอ้ชีวิตโอ้ยดีๆนะครับ นะเงินค่าเครื่องบินค่าเที่ยวค่าอะไรเนี่ย พี่น้องประชาชนบอกเงินกูทั้งนั้น นะครับเงินกูทั้งนั้น นะครับแต่ละคนเนี่ยครับโอ้บ้านรถก็เงินกูทั้งนั้นนาฬิกาก็เงินพวกกูทั้งนั้น นะครับเงินเอ่อคราบน้ำตาหยาดเหงื่อพวกกูทั้งนั้น นะครับเนี่ยแหละครับอืม โอ้โหเนี่ยดูเลยฮะ อืมเที่ยวกันสบายใส่เสื้อหลุยส์วิกตองกระเป๋าแอร์เมสถ่ายรูปคู่กับรถหรูๆโอ้ย โอ้แล้วก็เวลาถ่ายรูปคู่กับรถนะบรรดาแม่ขายของไอ้บริษัทขายตรงเนี่ยนะ แล้วก็มีคำพูดแบบหรูๆนะกว่าจะเป็นจุดๆๆเลือกได้ในวันนี้ต้องบริษัทนี้ชีวิตต้องเจอกับอะไรมาบ้าง โอ้โห นะครับเสื้อผ้าราคาแพงกระเป๋าหลุยลดราคาแพงไปถ่ายรูป นะวันนี้กลายเป็นคนสวยเลือกได้ค่ะ นะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่ คันคันนี้ก็ซื้อเงินสดนะ งดผ่อนนะคะได้มาจากการขายของออนไลน์ค่ะเออได้มาจากการขายของออนไลน์หรือจากหลอกลวงประชาชนจ้ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวกูจะพาผู้เสียหายไปแจ้งเพิ่ม